สวัสดี FC ทุกคนครับ เช้านี้อยู่กับคนหลังเขานกเขาใหญ่เช่นเคยครับ ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปต่อนกครับ ผมจะพาไปบุกบ้านเซียนจิ๋มครับ ไปถามว่าเซียนจิ๋มมีนกอะไรบ้างครับกลับบ้านครับ เดี๋ยวรอดูกันครับว่าเซียนจิ๋มเขาจะมีนกอะไรให้เราดูครับ เดี๋ยวไปบ้านเซียนจิ๋มกันเลยครับ แต่ที่แน่ๆเซียนจิ๋มมีสามคัดอยู่แล้วครับตัวหนึ่งครับดูว่าเซียนจิ๋มจะพูดไหมครับ สามคัดสามงกแกมครับ แล้วก็มีเทพพนมดาครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูครับ ว่าเซียนจิ๋มจะมีนกอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเลยครับ ครับผมก็มาถึงบ้านเซียนจิ๋มแล้วครับ นี่ครับนกเต็มเลยครับ เต็มเลยครับ ไหนครับตัวไหนนี่นี่ตัวไหนนี่ตัวนี้ นี่ครับโอ้ผ่ากด
ตัวนี้ลูกนกลูก
ซัดให้เกาะ
เลี้ยงลูกนก
นี่ เซียนบอกเลี้ยงลูกนกครับ ตัวนี้ครับไหนเจ้าของพาเดินดูดิไอตัวนี้ล่ะ
นะ
นี่
ตัวนี้นกโตลูกนกคือกันเลี้ยงลูกนกนกโต
นี่ ลูกนกนี่
นี่ตัวนี้
นี่ครับ
สามกุ๊กแก้ม
นี่ครับ นี่สามคู่แก้มครับตัวนี้ครับ
นี่
นี่ครับ
อาเกีย
กี่คัดนี่ครับนี่ตัวนี้
สามคัด
สามคัดสามคู่แก้มเนี่ย
สามกุ๊กแก้มสามคัด
จวดเลยเนี่ย แล้วไอ้ผาเหลืองนี่มันมายังไงเนี่ย
ไอ้ผ้าเหลืองไอ้นิ้วกุดเดที่มันทำนกรองหัวแตกนั่นแหละเด
ไอ้กุดเนี่ย เนี่ย
เฮ้
ไอ้นี่ก็ลูกนกครับสอยยังไม่ออกเลยครับนี่ครับ
นี่ก็ลูกนก
ลูกนกครับ แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้หาคัด
อันนี้หาคัดครับ เสียงไหนนี่เสียงกลาง
เสียงกลางเสียงเล็กพันไปกลางหาคัด
เล็กพานไปกลางหาคัดครับ แล้วตัวสุดท้ายล่ะตัวนี้ล่ะ
สามกุ๊ก
นี่ครับสามกุ๊กครับ ตัวนี้เป็นสามกุ๊กเสียงกลางครับ ดินแล้วครับตื่นครับ ทั้งนู่นล่ะ
นี่อีกสองตัว
ไหนลองจดให้ FC ดูรู้จะเอาไหมน่ะ เอาไอ้นั่นจดเขาดูแย่ใส่ลองดู
ลูกโอ้ ลูกนกนี่นะ
จะเอาเขาไหมน่ะ
มันเกี่ยวไหมนกมันเห็นกันประจำนกนั่น
นกมันเห็นกันประจำครับ
นกมันเห็นกันเป็นที่คู่ตนกโตนั่นแหละ คู่มัน
นี่ครับ นกเซียนจิ๋มครับมาบ้านเซียนจิ๋มครับวันนี้มาต่อกล่องช็อตหมาให้ครับหมากินไก่ครับ นี่ครับ
เห็นกันประจำบอกคู่แล้วมัน ปลาไม่คู่ จีคู่อยู่ที่ห่างสามคู่ ตามปกติมันคู่เนี่ยเห็นกันประจำ
เห็นกันประจำครับ นก
หลึง
เอาไปปานี่ ฝ่าขาดครับ
รับประกัน เข้าป่า
ลงดินจดเถอะไอ้หมูเก่าอ่ะกากกากเถอะ
เอ้ยจดทำไมจดให้ดูทำไมล่ะ
เอา
ไม่
FC เขาจะได้รู้นะนกต่อมันเป็นยังไง
ได้ขาย
นกต่อไข่หมูเองมันเป็นยังไงหรือว่ามันเป็นนกกากหรือไม่กาก
มันจะกากไงกากกี่เลี้ยงได้เนาะกากกับขาว ใส่กระทะร่วมกันดิ
นกก็พัดขนครับช่วงนี้อัพฝนนกป่าเล่นไม่ได้เลยครับ ไม่คันสักตัวเลยครับทั้งเขาก็เงียบทั้งเขาครับ นี่ครับ
มัน
พองตัวครับ
หลึงกันนะ
ดูแบบเขาจีคูไหม
มันหลึง กูมันติดกันโทษ
แต่นกมันลึงกันครับกรงมันติดกันหมดครับ หนูจะเอาไหม
มันคู่กันทุกวันเนาะ กันคู่กันทุกวันพูด เดี๋ยวเนาะ ว่าแม่นนกโตน
ไม่เอาครับ พวกนี้เป็นนกฮัดทั้งหมดครับ นกต่ออยู่โซนทางนู้นครับ เอาไหม สามคัดครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ้งทางนู้นดีกว่าครับ ทางนี้มีแต่นกใหม่ครับ พี่น้องเบิ้งหลายๆเลยครับวันนี้ครับ มาบ้านเซียนจิ๋มครับ นี่ครับ นกทำบ้านครับ เสือเถ่าครับ เสือเถ่าประจำบ้านครับตัวนี้ครับ นี่เป็นเสือเถ่าประจำบ้านเขาครับ แล้วไอ้ผาลายนี่มันตัวไหนนี่
ลูกมันลูกนก ลาล่านี่ก็ลูกนก
นี่ลูกนกนี่
ลูกนก
นี่ครับลูกนกครับ ดูครับ กินข้าวโพดแดงล่าเลยครับบ้านผมครับ นี่ครับ
นกใหญ่ๆมีน้อง
กินเป็นเม็ดเลยครับรุ่นนี้ แล้วไอ้นี่นี่ตัวไหนครับนี่
นกตัวหัวแตก
นี่ครับนกต่อไอ้หัวแตกที่ติด2วันนั่นแหละครับนี่ครับ ไหนเทพนมมาตัวไหนว่าเทพนมอ่ะ
นั่นไอ้นั่นเทพพนม
เนี่ย
เดิน
นี่ครับเทพนมครับ จะจดยังไม่คูครับ ยังเป็นนกใหม่อยู่ครับนี่ครับ ดูนกเทพนมเขาครับ นี่ครับ หมูนะเป็นนกใหม่หมดเนาะ
ไอ้ตัวนั้นกับไอ้คาลมนั่นเองคาลมป่าม่วงเลย
เนี่ย คาลมครับ ตัวนี้ครับ ที่ไปตามกับผมมานะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นคาลมครับ นี่ครับ ตัวนู้นก็เป็นนกใหม่เนี่ย
ไม่ตัวเสียงใหญ่เดี๋ยวมาแต่มึงนั่นแหละ ขันเสียง
ไหนว่า ไหนเอาไอ้หัวแตกไปจดคูให้ FC ดูนี่มันจะหนืดแค่ไหนหัวแตกนี่ นกหมานเขาครับนี่ครับ ลงจดกับไอ้เสือเถาดูสิมันจะเป็นยังไง
สัตว์กันแหลกเร็ว โอ้ ยายนี่ฮะ
เสียนเขาก็ยังไม่อาบน้ำอาบท่าเลยครับผมมาแต่เช้าโพดครับ นี่ครับเชิงตีนเขาครับบ้านครับ ปกติก็ขันเกลียวไปครับแถวนี้ครับมันอับฝนครับช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ออกทำคลิปเลยครับ เพราะว่านกมันอับฝนได้ครับนู่นครับนกหอยเต็มไปครับ
ด้วย ขนกินขนเต็มคุงเลยด้วย
นี่ครับนกพัดขนครับดูครับขนเต็มกรงเลยครับ ดูครับจะเอาไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เสียงยังไม่เต็มดีเลยครับพัดขนครับ
เด็กว่าแตกยังไม่พัดเนาะแตก ใครกินเนี่ย
ดูครับใครจะหนืดกว่ากันครับ
มันหนึ่งทั้งสองตัวมัน แต่ซื้อมาแตกเลยเนาะมาแตกหนึ่งกว่า
ดูว่าใครจะหนืดกว่ากันครับ เสือประจำบ้านกับเสือประจำป่าครับ นี่เป็นนกป่าทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ลูกผสมครับ ก็ตื่นๆครับหน้าใหม่ครับ
เสียทอไปฟังบ้าน
ดูครับจะเนิร์ดแค่ไหนครับนี่นกป่านะครับ นี่แหละครับนกเขตบ้านผมครับนกภูเขาครับ ดูพัดขนครับ
ดูว่าเด็กเลยเด้อ
นี่ครับ พัดขนหัวยังขาวเตอะอยู่ครับ โอ้ยกงก็พอปานนกจีออกดูกงก็โอ้ยผู้เจนล่า
ดูแหกห่างดู กันวะ
เนี่ยดูหัวกงเลยครับดูครับ ผู้เจนล่าไปดูจะแหกคุกวันไหนครับ เดี๋ยวก็บอกผมเอานกดินมาใส่ให้กุ๊บอีกแล้วเนี่ย
อะไรออกแล้ว
นี่ครับนกป่านะครับนี่ไม่ใช่ลูกผสมครับคูดีครับ
ไอ้เทาใหญ่นั่นน่ะมันก็หนืดเด้เวลาเขาเรื่องมันยังหนืดแต่ว่า มันยังไงมันมา สะดุดมาว่าเขาเล่นมัน2-3 ปีนี่แหละมันสะดุด
นี่ครับอันนี้มดเฉลยแล้วครับนี่ครับเสือเถ่ากับมดเฉลยครับ นี่ครับ ไปป่าไม่เอาแล้วครับมดเฉลยครับติดมาเยอะแล้วครับ เป็น นกประจำบ้านแล้วครับ นี่ครับคูมียุทธครับ นกภูเขาครับใจถึง
ไม่
เนี่ยครับ ดูครับสู้กันเพราะว่าลูกผสมเลยครับ มีใครยอมใครครับ หางสั่นจะดอดจะแดดหมดแล้วครับโมนี่ไล่เข้าไปเลียดหมดครับ <laughs> ออกตึก ตลอดครับพวกนี้ครับ มุดป่ามุดเขาไปด้วยกันแล้วครับ นี่ครับ ไปอยู่ขอนแก่นตัวหนึ่งแล้วครับเป็นนกต่อครับผมส่งไปวันก่อนนี่ครับเขาบอกว่าขันแล้วครับโทรมาครับเขาจะเอาไปลองแล้วครับ เป็นคาลมเสียงกลางครับตัวนั้นครับ นกต่อที่เฉลยเยอะครับตัวนั้นเจ้าพุทโธชัดอ่างดาครับ เป็นซองกุ๊กแกมครับ เนี่ยครับสายภูเขาครับ ใจใหญ่เท่าภูเขาไหมเอาดูดิ นี่ครับ
ไปคู่กันวันๆอะไรลูกเอ้ยพอ
นี่ครับ เอาพอแค่นี้แล้วครับไม่งั้นมันก็หมดวันแล้วครับไอ้พวกสายภูเขาของเหนียวอยู่แล้วครับ พวกนี้ครับ
มันหนุดเสื้อหนุด
เนืดมดปีมดชาติครับ
วันคู่กัน
คู่กันหมดวันแล้วครับ นกต่อครับ จดได้ก็หมดวันครับ แต่ช่วงนี้ก็ใครก็บ่นกุ๊บแล้วครับเซียนชาติก็บ่นว่านกต่อพัดโคนหมดครับ นกป่าก็เงียบไม่มีขันสักตัวครับ บนเขาเมื่อวานผมก็ลองเอานกออกไปดูแต่ผมไม่ได้ทำคลิปครับ มันไม่มีนกป่าเลยครับ นกต่อมันก็เอาดีอยู่ครับ แต่ว่านกป่าไม่มีครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วครับ คนดูก็เฮงๆรวยๆครับ
ให้เขาดูไอ้นั่นนี่ริวตันอย่างนี้นะเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ
ให้เขาดูไอ้ริวตันนี่
นี่ครับเหลือริวตันนี่ครับ ที่ว่าติดสองวันนั้นแหละครับ ที่ผมลงคลิปไปครับ ติดสองตัวครับ นี่ครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ ในหุบเขาในป่าครับ หมู่บ้านป่าข้าวโพดดาครับ นี่แหละครับ ชีวิตชาวบ้านป่าครับ นี่ครับริวตันกับลูกที่ติดคู่เลยครับ นี่ครับลูกครับ นี่ครับ ลูกก็เป็นตัวผู้ครับ แต่ริวตันนี่ตัวที่สวยครับ ผมเคยเอาดินไปใส่แล้วครับ มันไม่ลงมันลกครับ ไม่กล้าลงครับ นี่ครับ ดูลายเลยครับ นกใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ รูปรอครับไอ้นี่ครับริวตันครับ นี่ครับริวตันลำไปดกครับ
โอ้ยมันหลบกันมันวันนี้เราเอา
นี่ก็เป็นไก่ลูกเพาะครับ ลูกเพาะสายไก่ป่าครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ถ้าจดคูก็คูหมดวันแล้วครับผม นี่ครับ ดูทิวเขาครับ บรรยากาศครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับเฮงๆรวยๆครับ FC ท่านไหนสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับผม มีนกแบ่งตลอดครับ แต่จะเป็นนกฮัทครับ นกต่อคงจะไม่ได้แบ่งครับช่วงนี้เพราะว่า กำลังเก็บนกเขาค่ายครับ จะไหวไป ออกแบ่งชุดใหญ่เลยครับ นกไม่ต่ำกว่า30-40 ตัวครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม ขอบคุณครับผม